สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
ว่าอะไร
มืดอ่ะ
เอาเอาไอ้มืดไอ้มืดนะ
คุณผมได้ข่าวว่า
ไอ้มืดมันเป็นไอ้นี่แหละเขาปล่อยเพลงอะไรอ่ะ
ครับผมได้ข่าวว่าคุณเออ
เออ
ได้รับบาดเจ็บจากทางมือครับช่วยเล่าเหตุการณ์ครั้งนั้นให้ฟังหน่อยดีครับมือกระตุก
ไอ้ฆาตกรไอ้ฆาตกร
เขาจะ
อ่ะต่อครับ
เออ การรับได้รับบาดเจ็บครั้งนั้นเออคุณเล่าเรื่องให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
เออเรื่องเกิดจากว่า ไอ้ฆาตกรเนี่ย
เออไอ ชื่อว่าอะไรครับเขาชื่อว่า
ผมขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
อ่าผมครับผมเขาทำอะไรคุณมา
มันชื่อ ไอ้ไทกอทองงาม
ในคุณบอกจะไม่บอกไง
พ่อมันชื่อหลักแม่มันชื่ออีพร
มันทำอะไรคุณครับ
มันเอาปากกาเนี่ยนะมาเทมผม
ไหนขอดูบาดแผลหน่อยครับ
ครับ
โอโอเค โอเคครับ นี่ไงเป็นรู
ครับ เป็นโหลครับ
เหมือนฟันเขาเลยนะฮะ ต่อครับ
นะครับ
ก็ใช้เวลาส่งตัวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ รถติดมาก ขอเชิญคุณหมอให้ปากคำด้วยครับเอ้ยให้
หมอครับหมอ
ให้เขาอธิบายเลยครับ ไม่ใช่ตำรวจสัตว์เด้
ขอดูหน่อยครับ
นี่ครับหมอ
เฮ้ย อันนี้โดนฟันแท้หรือปากกาจิ้มเนี่ย
ไม่รู้ครับฟันมันก็เป็นรูครับ
อะไร
ไม่แน่ครับฟันมันอาจจะมาแท้ผมก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจครับ
แล้วทำไมเลือดคุณไหลเยอะมากเลยครับ
นั้นผมก็ไม่ทราบผมเลยมาหาหมอนี่ครับหมอหมอต้องดูครับหมอ
กูให้หมอมาบอกสื่อไม่ได้มาถาม กูให้หมอมาบอกสื่อไม่ได้หมอมา
เออหมอหมอ
เฮ้ย
ถาม
เฮ้ยหมอ
เดี๋ยวก่อนมาดูอันนี้ นี่มันอาถรรพ์แน่เลยนะ
อาถรรพ์ทะเลปีศาจใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
เออใช่ครับ
อะไรของหมอนี่หมอเก๊ป่ะวะเฮ้ย
เออเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันบวมจังครับเนี่ย
ก็ผมมาหาหมอนี่มาหาผมทำไมอ่ะ
เล่าเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ยหมอนะหมอ ก็เรื่องมีอยู่ว่าไอ้ไอ้ไทกอทองงามเนี่ย มันเอาเอ้ยเดี๋ยวเล่นให้
ครับทำไมครับ
เล่นเกมเศรษฐีอีกมาหาหมอเนี่ย
มันเอา ขอโทษครับหมอ
มาเราต่อสิครับ
มันเอามีดเอ้ยไม่ใช่
มี
มันเอาปากกา ตอนแรกมันตอนแรกมันก็ทิ่มผมนะครับแต่มันก็ทิ่มไม่แรงครับเอ้ยมันมันไม่ได้กดปากกาครับมัน
กาย
ควายครับ
ทิ่มมาปุ๊บว่ามันก็ไม่เป็นไรครับแล้วดีมันกดให้ดูทำหน้าโหดๆกดอย่างงี้แล้วก็ทิ่มเฮ้ยอย่างงี้ครับ
ขอ ขอดูหน้าใหม่ครับ ขอดูมัน ขอดูหน้าใหม่ได้ไหม
แล้วก็ทิ่ม
ครับผม
ตอบ
ต่อครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับต่อ หลังจากคุณได้รับการทิ่มแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ตอนนั้นมัน
เลือดไหลฮะ
เลือดไหลเยอะไหมครับ
ไม่เลือดไหลโอ้โหเต็มมือเลยครับเรียกโอ้โหคนนู้นมุมคนนี้มุมกันเต็มไปหมด
ขอมุม
คุณครูที่สอนในข้าวต้องรีบมาช่วยครับ
รีบมาดูครับแล้วก็ด่าไอ้ไทยก็ไอ้เหี้ยอะไรเวน
มาหาม
เฮ้ยขนาด
โอ้
แล้วครูครับ
นั้นเลยเหรอ
คำหยาบนี่ต้องเซ็นเซอร์แล้วเนี่ย
แล้วต้องเรียกตำรวจไหมเขาเนี่ย
เนี่ยครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้จะไปสอนอยครับ
ขอรอครับ
ตำรวจนะตำรวจหาตำรวจ
สอนออบตหนองอีแหนบครับ
ครับผู้ผู้ประจำการครับชื่อว่าอะไรครับ
ผมไม่รู้ครับนี่ผมจะไปหาเนี่ยครับ
กูชื่อ ชื่ออะไรวะ
เขาเป็นคนลนยามเห็นดำๆเหมือนเพื่อนผมอุ้ยโอ้ยรุดไอ้เหี้ย
ไอ้ผมดูเฉยๆว่าคุณมีสติอยู่หรือเปล่า
ควยเดี๋ยวกูต่อยเลย
แล้วแล้วผมได้ข่าวว่าหลังคุณคุณก็มีอะไรสักอย่างใช่ไหมคุณเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่
อีโบลาครับผม
โอ้ยอย่าไปใกล้นะเนี่ย
ไม่ใช่หรือเปล่าครับเนี่ย
จริงครับ
โม้เปล่า
เอางงงจะต่อยหมอตายเลย
งั้นผมไปแล้วนะผมไปแล้ว
เฮ้ยหมอดูแผลก่อนหมอ
งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้